ช่วงนี้ผมได้ของหายากมาหลายคันเลยนะครับ อย่างเช่นคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่านะครับ ก็เป็นคุณพ่อมา turn รถเบนซ์ของเราไปนะครับ ของหายากที่ว่านะครับคืออะไร เพื่อนๆเคยเห็นสีนี้ไหมนิสสันอะคือแบบหาน้อยมากนะครับ กับ Midnight Blue นะครับน้ำเงินเข้ม และรุ่นนี้นะครับไม่ใช่รุ่นธรรมดาด้วยนะครับ คือเจ้า Caliber Sportech นะครับ เป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานนะครับ จะได้ roll bar แบบเท่ๆมาแบบนี้นะครับ กับตัวรถเนี่ยที่เป็นแบบ สี่ประตูยกสูงนะครับ ค่าตัวน้อง 300,000 กว่าบาท วันนี้ผมว่าได้แล้วนะ กับป้ายแดงประมาณ 900,000 ใช่ไหมครับ วันนี้เหลือแค่นี้แล้วนะครับ ล้อแม็กเนี่ยลายนี้นะครับ ผมว่าคล้ายๆน้องๆ GTR นะ ดอกยางหนามากนะครับ ประมาณ 80%ได้เลยนะครับ ชมภายในดีกว่านะครับ เบาะเป็นหนังแล้วนะครับ นี่ แต่ว่าไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะ พวงมาลัยเหมือนพวกรุ่นพี่นะครับ เหมือนพวกเทียน่าเลยเนาะ มาพร้อมตัว cruise control แล้วก็ multifunction นะครับ จอมีการแอบเปลี่ยนมาด้วยนะครับ คันนี้มีตำหนินิดเดียวนะ ฝาเฝอเดิมหมดนะ มีแค่ฝาท้ายนะครับเจ้าของบอกว่าเคยมีรถมาจิ้มตูดนิดนึงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนฝาท้ายแต่ว่าโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมๆหมดนะครับ แค่นี้เลย 2.5 Caliber Sportech รุ่นพิเศษนะครับ มาพร้อมสี Midnight Blue กับค่าตัวน้องเพียง 388,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อผ่อนได้ด้วยนะถ้าเผื่ออยากผ่อนนะครับก็ผ่อนได้ประมาณสักเท่าไหร่ดีผมว่าประมาณ 8,000 บวกลบนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครมีงบไม่ได้เยอะมากนะครับ อยากหากระบะที่มันรถอเนกประสงค์สักหนึ่งคันเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และสุดท้ายนะครับ ใครที่อยากจะซื้อรถคันใหม่แล้วต้องการ turn รถนะครับ ก็สามารถ turn ได้นะ ผมรับ turn แทบทุกรุ่นเลยแล้วกันนะ จัดไป